ขออนุโมทนากับพวกเรา ทุกๆท่านที่ได้ตั้งใจ กันมาในวันนี้ ตามสมมติ ที่เรียกวัน ครบรอบในคล้ายวันเกิดของ อาตมา ก็ระลึกถึงไปในสมัย อาตมาอยู่ที่วัดหนองป่าพง ครบรอบวันเกิดของหลวงปู่ชา วันที่สิบหกมิถุนายนทุกปี คณะพระสงฆ์ อยู่ทางใกล้ทางไกลก็ตาม ก็มีจิตใจที่ ระลึกมีความเคารพมีความรัก ในหลวงปู่ชาอยู่ เต็มหัวใจ ก็พากันไปรวมกันที่วัดหนองป่าพง ทำสามีจิกรรมกล่าวคำ ถวายความเคารพคารวะด้วยกายวาจาใจ ที่ล่วงเกินไปแล้วในครูบาอาจารย์ด้วยกายวาจาใจนั้น ระลึกได้หรือระลึกไม่ได้ก็ขออโหสิกรรม อันนี้เป็น สามีจิกรรม ระหว่างอาจารย์ ลูกศิษย์ที่มีกับครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์นั้นจะให้พรเรา ให้เราไม่มีกรรมทั้งหลาย ให้เราตั้งอยู่ในความดี และกรรมดีสิ่งใดของครูบาอาจารย์ธรรมะที่ท่านถึง ขอให้เรานั้นได้ปฏิบัติ ได้เห็นธรรมนั้น ได้อนุโมทนาในส่วนธรรมนั้น จิตใจของเราก็มีความ เบิกบาน มีความสุขใจ อันนี้ก็เป็นอาหารที่ หล่อเลี้ยงจิตใจ ของเรา เป็นอย่างดี และสิ่งที่สำคัญนั้นในคืน วันที่สิบหกก็จะมีการเทศนากันทั้งคืน ในช่วงอาตมาไปอยู่ก็มีญาติโยมประมาณสัก หนึ่งพัน คน พระสงฆ์ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ มารวมกัน ในวันนี้พวกเราก็มีเจตนาเช่นนั้นในฝ่ายบรรพชิต ในฝ่ายคฤหัสถ์ก็ตั้งใจ มามุทิตาสักการะในคล้ายวันเกิด พูดถึงการเกิดขึ้นเนี่ย เป็นมนุษย์ การเกิดเป็นคนนี้กันเราเกิดมาทีแรกก่อนเกิดเป็นคน ทำไมเราจะต้องมาเกิด ในโลกนี้ แต่ว่ามันมีความผูกพัน แล้วเรายังมีความชอบแล้วเรามาสร้างบารมีก็ตาม ก็กลับมาเกิดในโลกนี้ ถ้าผู้ที่มีบารมีสูงแล้ว เกิดมาเพื่อจะสร้างสมอบรมบารมี ให้สูงยิ่งขึ้นไป นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบรมโพธิสัตว์หรือบรมโพธิสัตว์ทุกพระองค์ สมัครที่จะมาเกิดมาตาย แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณนั้นยิ่งใหญ่ หาที่ประมาณไม่ได้ คิดซะว่าเราพวกเรามีบุตร หนึ่งคนเราก็รักบุตรของเราหนึ่งคน บุตรของเรามีห้าคนสิบคนเราก็รักมากที่สุด เราก็ต้องดูแลบุตรของเราก่อน ต่างคนต่างคนก็ทำหน้าที่ที่ดี นะของพ่อแม่ที่มีต่อบุตร แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในโลก เหมือนเป็นบุตรของท่าน ปรารถนาจะรื้อสัตว์ค้นสัตว์ออกจากวัฏสงสาร ความคิดที่ มีความยิ่งใหญ่มีความเสียสละอย่างนี้เนี่ยนะ หาได้ยากมากที่สุด จึงว่าการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าในจักรวาลนี้เกิดขึ้นได้ยาก แม้ว่าท่านเกิดขึ้นมาทีแรกเลย เรามองดูแล้วเหมือนกับเป็นเด็กน้อย แต่ด้วยบารมีที่ท่านทำมามาก ที่สุดแล้วบารมีเต็มแล้ว จนเปล่งอุทานออกมาได้ว่าจะเป็นเลิศ เป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้ใหญ่ที่สุด ในโลกนี้ ในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นั้นกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุด หาที่ประมาณไม่ได้ และพระองค์มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพวกเราการเกิดขึ้นมาของพวกเรานี่ ก็ได้บิดามารดาที่ประคบประงมเลี้ยงดูกันมา จนเติบใหญ่ให้ความรู้ให้การศึกษาทุกอย่างทุกประการ คุณของพ่อแม่นี่จึงมีคุณมาก เทียบเหมือนกับเป็นพระอรหันต์ของบุตรทีเดียว เป็นพรหมของบุตรเป็นพระอรหันต์ของบุตร เป็นอาจารย์ที่สอนบุตรมาแต่แรก จึงมีความ ยิ่งใหญ่ใน บารมีมากทีเดียว พระสารีบุตรพระเถระเจ้าเมื่อท่านจะนิพพาน ในคืนสุดท้ายก็ไปโปรด มารดาของท่านจนได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าถ้าบุตร ได้สอนมารดา มารดานั้นเป็นพระโสดาบันบิดาเป็นพระโสดาบันก็ถือว่าการใช้ คุณงามความดีของท่านที่มีต่อเรานั้นได้หมดไป เพราะว่าบอกทางที่ สู่สวรรค์นิพพานปิดอบายภูมิให้กับท่านได้ อันนี้ยิ่งใหญ่ที่สุด ของหน้าที่ของบุตรที่จะมี ต่อบิดามารดา ถ้าเรายังไม่ได้ ให้ธรรมะถึงระดับนี้พวกเราที่เกิดขึ้นมานั้น ก็เรียกว่ายังใช้ความดี ที่ท่านให้ทำกับเรานั้นไม่หมด เพราะฉะนั้นพวกเราจงคิดถึงบิดามารดากันให้มากที่สุด คิดถึงทุกวัน ปกติเราเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แต่เราก็จะต้องมาเคารพในบิดามารดา กตัญญูกตเวทิตาท่านให้มาก แม้ประเพณีที่จะมาถึงนั้นเป็นวันเชงเม้งก็ตามวันศาสตร์ไทย การรวมญาติการคิดถึงบรรพบุรุษ ของเรา บางทีญาติพี่น้องอาจจะไม่สามัคคีกันไปในงานนี้ ก็ไม่มองหน้ากันก็มีมาก สามัคคีกันก็มีเหลือหลาย แต่ด้วยความเคารพ บรรพบุรุษบิดามารดาปู่ย่าตายายก็ไปทำการเคารพคารวะ ปีหนึ่งก็ไปแสดงออก ซึ่งความเคารพต่อท่านคือไปคิดถึงในความดีของท่านนั่นเอง ไม่ใช่ไปกราบไหว้เฉยๆกราบไหว้เฉยๆนั้นก็ดีอยู่ แต่การคิดถึงความดีของท่านที่ท่านได้ทำมาตลอดชีวิตของท่าน ที่มีต่อเรา อันนี้ นะสำคัญ มากที่สุดทีเดียว จนกว่าว่าพวกเรานั้นจะเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ ในด้านของ จิตใจ หรือสูงขึ้นไปพวกเราก็จะมีศีลธรรมเกิดขึ้นด้วยธรรมะ ที่ได้ฟังธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีศรัทธา มีศรัทธามีความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าและพระธรรมพระสงฆ์ อย่างนี้ก็เรียกว่าเราเกิดขึ้นใหม่ทางจิต การเกิดขึ้นใหม่ทางจิตนี้สำคัญบางคนเกิดขึ้นมามีศรัทธา เห็นว่าชีวิตของเรานี่ ทำความดีมาถึงจุดนี้ก็มีความพอใจจะตายก็ไม่เสียดายชีวิตแล้ว เพราะศรัทธาได้ตั้งมั่นลง ในความเชื่อเรื่องบุญ เรื่องบาป ไม่ได้เชื่อธรรมดาเห็นด้วย เห็นด้วยว่าสวรรค์มีจริง นรกมีจริงบรรพบุรุษที่ตายไปแล้วมาปรากฏให้เห็นต่อหน้าก็มีจริง บุญที่ได้ทำนั้นท่านได้รับจริง ก็เพิ่มเพิ่มปิติใจอิ่มใจนี่เป็นศรัทธาที่มีความ ตั้งมั่นใน จิตใจ ของเรา ศรัทธาที่ตั้งมั่นนี้จะหมุนนำไปให้พวกเรานั้นตั้งใจสร้างความดี จะเป็นการทำบุญก็ทำบุญเต็มที่เต็มใจ ไม่เคลือบแคลงสงสัย จะภาวนาจิตสมาธิก็ทำด้วยความศรัทธาจริงๆ ไม่เคลือบแคลงสงสัยว่ามีผลจริงไหม เพราะผลนั้นประจักษ์ชัดอยู่ที่ใจแล้ว ในธรรมะขององค์พระประทีปแก้วว่าอัศจรรย์จริงๆ ที่เราได้พบที่เราได้เห็น เห็นสรรพสิ่งมันเกิดดับ ต่อหน้าต่อตาของเราในตาใจนั่น ไม่สงสัยในธรรมที่ท่านสอน แม้ว่าจะมีทรัพย์มากมายมหาศาลในโลกมากองเอาไว้เท่าภูเขาหรือทั่วโลกนี้ ก็เป็นสิ่งที่เป็นภายนอกไม่ใช่ภายใน สิ่งที่เป็นภายในใจนี่สำคัญมันเป็นทรัพย์อันมหาศาลมากที่สุดทีเดียว เพราะดวงใจของเรานี่มีคุณค่ามาก นรุปู่มั่นท่านจึงตรัสสอนไว้ว่าผู้ที่ นะพลาดใจไปแล้วก็ไม่ได้สมบัติอันล้ำค่า เพราะใจนี้เป็นสมบัติอันล้ำค่ามากที่สุด เพชรนิลจินดาทั้งหลายในโลกพวกเราว่ามีค่ามาก เอามากองเท่าโลกนี้ก็ไม่เท่ากับใจของเรานี่ที่มีความอิ่มความสมบูรณ์ มีความบริสุทธิ์หลุดพ้นไปจากกิเลสได้ ในแต่ละครั้ง เพราะฉะนั้นที่เรียกว่านิพพานไม่ได้อยู่ไกล ถ้าเรามีความโกรธความโลภหลงเกิดขึ้น พิจารณา เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยงจิตใจของเราเบิกบาน อันนั้นเรียกว่านิพพานแล้ว เพียงแต่ว่าเราทำให้เกิดบ่อยๆเราทำให้ต่อเนื่องจนใจของเรามันมีความเย็นใจของเรามันมีความสงบ อย่างนิพพานน้อยๆเกิดขึ้นในวัฏทังคะตทังคะนี่ ไม่ได้อยู่ไกลนิพพาน อยู่ที่ใจนี่ เพราะฉะนั้นให้เราฝึกมีสติอยู่ที่ใจ ให้เราเกิดใหม่ ให้ใจของเราเกิดใหม่จากใจที่เป็นปุถุชนเนี่ย มีโลภมีโกรธมีหลงวันวันหนึ่งวุ่นวายมาก ถึงจะมีทรัพย์สมบัติอะไรมากมายมันเป็นข้างนอกไม่ได้ส่งมาให้ใจมีความสุขได้หรอก จะส่งให้ใจมีความสุขได้นั้นจะต้องใจที่มันมีความสะอาดบริสุทธิ์ ขึ้นมา สิ่งที่เราทำเนี่ย จะทำบุญทำทานก็จะเข้าไปสู่ที่ใจ ชำระใจ ที่มีความโลภโกรธหลงให้มันน้อยลง โดยเฉพาะการภาวนา การภาวนานี่ มาดูลมหายใจเข้าออก ดูภายใน ส่งออกไปนั่นจิตส่งออกไปเป็นสมุทัยเป็นทุกข์ จิตดูภายในนี่มันเป็นมรรคเป็นผลเป็นนิพพาน เพราะคนเราเกิดขึ้นมามีลมหายใจเหมือนกัน เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เราจะมีอะไรมากๆมันมีอยู่ข้างนอก ไม่ได้อยู่ข้างใน ข้างในนี้เหมือนกัน แต่ถ้าจิตของเราหลงเราก็มองไปข้างนอกว่ามันต่างกัน คนนั้นมีมากคนนี้มีน้อย ก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจขึ้นมาว่าเราไม่มี คนมีมากก็ คิดว่าเรามีมากกับเขา ก็หลงไปอีก นี่มันหลงไปกับสิ่งข้างนอกทั้งนั้นนะ แต่ว่าถ้าเรามาดูที่ลมหายใจ จิตของเราสงบนิ่ง เห็นได้ว่ามันก็มีเสมอกันนี่แหละคนเราเกิดขึ้นมา มีลมหายใจมีทรัพย์แล้ว เดี๋ยวก็แก่เจ็บตายเหมือนกันลมหายใจเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นธรรมดาอย่างนี้ อันนี้ให้พวกเรามาดูอย่างนี้พวกเราก็จะเข้าใจ ในความเป็นจริง เรียกว่าเรารู้จักการปฏิบัติฝึกหัดจิตของเรานั้น ให้มีความตั้งมั่น เป็นกรรมฐาน เมื่อเราเป็นศิษย์พระกรรมฐานเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชา เป็นพระอรหันต์พระโพธิสัตว์ด้วย เราเกิดขึ้นมาชาติไหนแล้วถึงจะเจออีก เมื่อเรามาเจอในชาตินี้เจอพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ที่แท้จริง เราคิดว่าชาตินี้เราก็เป็นผู้ที่มีบุญละ อย่างนั้นเราอย่าละเลยในการสร้างความดีหรือบุญกุศลของเรา ฝึกกรรมฐานกัน ให้มาก ให้เห็นว่ากรรมฐานนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นของชีวิตของเราเหมือนกับลมหายใจ ลมหายใจนี้ถ้ามันขาดเราก็ตาย ถ้าเราไม่มีสติก็ถือว่าเราตายแล้ว คนตายแล้ว หลวงพ่อชาท่านบอกพวกเรานั้นเคยเห็นคนตายไหม คนตายที่เดินได้พูดได้ทานได้นี่คนตายที่หลงเพลิดเพลินไปในโลกนี่ตายแล้ว ตายจากบุญตายจากกุศลตายจากการภาวนาจากปัญญาทั้งหมดนั่นแหละ แต่ถ้าพวกเรานั้นน่ะนะมีสติพยายามภาวนาสร้างความดีคนไม่ตาย หรือไม่ประมาท พระเจ้าจึงตรัสว่านะให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเถอะ นะอันนี้เป็นการรวมธรรมะของที่ท่านได้เทศมา แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ รวมคำว่าไม่ประมาทในชีวิต เพราะลมหายใจของเราที่หายใจเข้าและหายใจออกมันจะน้อยลงไปทุกครั้ง ที่เราหายใจ เมื่อลมหายใจเราเหลือน้อยลงไป แล้วสิ่งข้างนอกมันจะเหลือไหม สิ่งที่เรามีอยู่ข้างนอกมันก็จะไม่เหลืออะไรเลย มันจะเป็นของโลกนี้ของเขาทั้งนั้นเลย เมื่อเป็นเช่นนี้เราจะไปรอวันนั้นไหม รอวันที่เรามันไม่ไหวแล้ว ลมหายใจสุดท้ายแล้ว อันนั้นเราก็หมดโอกาส เราควรที่จะ พยายามซะก่อน นะ การเกิดขึ้นมานี้จึงสำคัญมาการเกิดขึ้นทางจิต การเกิดขึ้นทางรูปกายนี้ก็เกิดขึ้นมามันก็แก่เจ็บตายอย่างนี้ทุกภพทุกชาตินั่นแหละ แต่การเกิดขึ้นทางจิตใจของเราที่มันดีงามนี่มันหายาก มันหายาก จะมีความบริสุทธิ์ เป็นศรัทธาที่มีความเชื่อมั่นอย่างนี้เนี่ยสำคัญทีเดียวนะ คิดว่าตายก็ไม่เสียดายแล้วเพราะเรามีความเห็นที่ถูกต้องแล้ว เต็มปิ่มเต็มในใจของเราอิ่มอกอิ่มใจในการสร้างความดี จะเป็นการให้ทานหรือศีล และการภาวนาก็อิ่มใจสุขใจมาก มีความเชื่อความเลื่อมใสแล้วว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น ปฏิบัติแล้วได้ผลจริงนิพพานมีจริง นะเพราะนรกมีสวรรค์มีบุญมีบาปมีนิพพานก็มี นิพพานมี คราวนี้เราจะต้องพยายามถึงวันหนึ่ง พิจารณาวัตถุสิ่งของภายนอกให้มันแตกสลายสักครั้งหนึ่ง ใจของเราก็นิพพาน พิจารณาร่างกายของเราให้มันเห็นความไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนไปสักครั้งหนึ่งใจของเราก็นิพพาน นี่แหละว่าเราเติมลมหายใจของชีวิตให้กับจิตของเรา อยู่บ่อยๆ เหมือนกับร่างกายต้องมีลมหายใจหัวใจจะได้ทำงานได้เราก็ไม่ตาย ถ้าขณะใดเราขาดสติเราก็ตายขณะนั้น เพราะฉะนั้นวันหนึ่งถ้าเราขาดสติบ่อยๆแสดงว่าเราตายบ่อย เกิดตายเกิดตาย แต่เรานั้นจะต้องให้มีสติกันให้มากๆขึ้นมา โดยเฉพาะความดีที่เราได้สร้างเราระลึกถึงบ่อยๆทุกวันทุกวัน ทำมากๆอย่าเพลิดเพลินไปเพลิดเพลินไปในสิ่งทั้งหลายมันมีมากนะ สิ่งทั้งหลายมันเพลิดเพลินมากเพลิดเพลินก็ก็มีบ้างก็ให้กลับมาพิจารณา เหมือนพระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะ ไปดูละครดูหนัง สมัยก่อนก็จะต้องไปดูกันกลางแจ้ง สมัยนี้ก็คงไม่มีนะก็ไปดูกัน มีเครื่องมือสื่อสารที่เราต้องมีการดูละครดูหนัง เพลิดเพลินไปต่างๆแล้วก็กลับพิจารณาว่าคนที่เล่นนี้ เขามีความสุขจริงไหม ตอนนี้เขาเล่นให้พวกเรามีความสุข มีความเพลิดเพลิน แต่เพราะว่าร่างกายสังขารของเขามันเป็นทุกข์ไหม เขามาเล่นเขามาแสดงเขาก็ต้องการอะไรเขาไม่ได้ค่าจ้างเขาก็อยู่ไม่ได้ เขาก็เป็นทุกข์ เราเอง เราก็เป็นทุกข์เหมือนกันในสังขารร่างกายนี้พิจารณาอย่างนี้ ถ้าบารมีเราเต็มขึ้นมาเหมือนท่านพระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะพระอัครสาวกเบื้องขวาเบื้องซ้ายของพระศาสดา บารมีเต็มเปี่ยมขึ้นมาแล้วเป็นยังไงเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไร้ประโยชน์ ไม่เกิดประโยชน์ ห้ามความแก่ความเจ็บความตายก็ไม่ได้ มีความทุกข์ขึ้นมาก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะขวนขวายหาสิ่งที่มันจีรังยั่งยืนดีกว่า ความสุขที่จีรังยั่งยืนดีกว่าทั้งสองท่านจึงหาได้พบ เห็นว่า ในโลกนี้ มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา ฟังธรรมของพระศาสดาพระสารีบุตรก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทีเดียว ท่านฟังธรรมของพระสัจจิเถระได้พระโสดาบันเพราะเห็นว่าธรรมนั้นเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัย ร่างกายนี้เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยหมดเหตุหมดปัจจัยก็ดับไป นะเห็นไหมวันนี้ญาติโยมก็อวยพรอาตมามีอายุยืนยืน อายุยืนยืนขึ้นได้ก็อวยพรนี้ก็เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แต่ว่าถ้าจะพูดถึงปัญญาขึ้นมาอีก ร่างกายเราจะแข็งแรงได้เราก็ต้องระวังในเรื่องการรับประทานอาหาร มีอากาศที่บริสุทธิ์ มีอารมณ์ที่ดีไม่เครียดคิดในทางที่บวก เพราะก็บอกถ้าคิดในทางที่บวกสมองของเรานี่ คิดในทางที่บวกแล้วมันก็จะสร้างเซลล์ที่เป็นบวกออกมามากมายจำนวนเป็นล้านๆเซลล์ เชื่อมต่อกัน นะ เซลล์นี้เขารับรู้กันได้เชื่อมต่อกันได้ ถ้าเราคิดในทางลบมันก็สร้างในแนวลบออกมาก็ทำให้เซลล์ของเราเสียหาย เพราะฉะนั้นการคิดบวกก็คือการทำบุญ ละบาปบำเพ็ญบุญที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเอาไว้ที่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งมาค้นพบค้นเจอนี่ การคิดอย่างนี้ก็จะทำให้เรานั้นสุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ฉะนั้นสิ่งสำคัญก็ออกกำลังกาย ออกกำลังกายเพียงตั้งใจว่าในปีนี้อาตมาก็ตั้งใจเหมือนกันนะ อายุยืนยืนอย่างญาติโยมให้พรกันมานี่ ให้กำลังใจเราต้องออกกำลังกายทุกวันละ ออกให้พอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป แล้วพวกเราก็พยายามออกกำลังกายกันทุกคน นี่ร่างกายของเราจะได้ แข็งแรงมีอายุยืนจริงๆแต่อย่าลืมออกกำลังทางจิตอย่าคิดมาก ฝึกจิตให้สงบนิ่งเอาไว้จะเกิดปัญญา เรานิ่งตอนนี้เราพิจารณาตอนนี้ เราก็จะเห็นธรรมในขณะนี้เอง ไอ้ที่ว่าเป็นเราเป็นเรานี่เห็นว่าไม่ใช่เราเนี่ยเราจะเห็นตนเดี๋ยวนี้เห็นตนว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่สัตว์บุคคลเราเขาเสมอกันไปหมดเราก็มีลมหายใจเขาก็มีลมหายใจ เราดื่มน้ำเขาก็ดื่มน้ำ เราทานอาหารเขาก็ทานอาหารเหมือนกันไม่ต่างกันจึงมีเมตตากัน มีการให้อภัยซึ่งกันและกัน เอ่อมีการดีอกดีใจเหมือนญาติโยมมาวันนี้เห็นอาตมาเกิดโยมก็ดีใจมาครบรอบวันเกิดครูบาอาจารย์อาตมาก็ขอดีใจกับเราทุกๆคนวันเกิดของเราที่จะมาถึงกันในปีนี้ หรือที่ผ่านมาแล้วก็ขออนุโมทนาดีใจ ที่พวกเราได้ร่างกายนี้มาเป็นมนุษย์ และจะทำจิตให้บริสุทธิ์ได้ก็ให้เกิดขึ้นทางใจ เกิดขึ้นทางใจนี้เกิดมีศรัทธา เกิดมีความเพียร เกิดปฏิบัติมีสติสมาธิตั้งมั่นมีปิติอิ่มใจก็จะรู้จักแล้วว่าพระพุทธเจ้าสอนยังไง มีปัญญาจิตใจของเราว่างเปล่าขึ้นมาแต่ว่าว่างเปล่าไม่ใช่ว่างเปล่าแบบแห้งแล้ง ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่าแบบแห้งแล้งทะเลทรายไม่มีใครอยากจะได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ธรรมะหรือว่านิพพานนั้นว่างเปล่าแบบอิ่มใจมีสุขใจ ไม่มีสุขอันใดที่จะเสมอเท่านิพพานนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เรานิพพานทีละน้อยเราก็จะเห็นแล้วว่าจิตปิติอิ่มอกอิ่มใจจริงๆ ไม่มีความสุขอะไรที่เท่านี้เลย อย่างนี้นะพวกเราก็พยายามกัน ฝึกกันเพราะฉะนั้นวันคล้ายวันเกิดของอาตมาปีนี้ก็ให้พวกเราแข็งแรงแข็งแรง นะปรารถนาสิ่งใดสมความปรารถนา ถึงพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทุกประการ ได้ถึงพร้อมในความมีสติมีปัญญาถึงธรรมะเรามาเห็นธรรมะ ให้พยายามศึกษาธรรมะ ให้พิจารณาเห็นความเสื่อมสิ้นไปของสังขารทุกวันทุกวัน ให้เห็นความที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันไม่ใช่ตัวตนให้จิตของเราบริสุทธิ์หลุดพ้นอยู่เหนือโลกเป็นโลกุตระนะเจริญพร